มาดูปลากันนะจ๊ะ ปลาสวยงามจ้า เลี้ยงนะจ๊ะ ปลาเลี้ยงเอง ที่โรงพยาบาลป่าเลี่ยงนะเจ้า เจ้า มันมีน้ำตกลงมาตวยนี่ นี่ น้ำมันไหลลงมา ไหลลงมานะเจ้า ป๋ามันก็ชอบเนาะ นี่บรรยากาศ
ลงยัง จะลงยัง ลงยัง ลงไหม
งามก่อเจ้า ปลาสวยงาม ยายก็มานั่งทำวิดีโอนะเจ้าเนาะ วิดีโอดูปลาสวยงามกั๋นนะเจ้า ไปก่อนนะ มาดูปลาสวยงามกั๋นจ้า